ลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย คนสวยทำไมกินอะไรแบบนี้เนี่ย โรคจังเลย สวัสดีพี่น้อง คือดีแท้เอาข่าวมาฝากสวัสดีพี่น้อง
ดีค่ะ
เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องบรรยากาศร้อนอบอ้าวหามหามตัวนี้ไปใส่แดดดู อ้วน หามตัวนี้ไปคางขั้วนี่ดู แม่บี หามตัวนี่ไปไปคางขั้วจังได้ตากเอาหมูลงมาตากเร็วๆเงี้ยวๆนี่ สวัสดีเงินแม่เงินวนาครับแม่แม่กดแชร์ด้วยครับจะได้รู้ว่าอ่าไล่สดนะครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับระบบล่มนะครับ Facebook ล่มตั้งแต่เมื่อคืนนะครับสามารถ เอ่อ เขาในในเพจคณะใดนะครับฉะนั้นคืนนี้นะครับไลฟ์สดอยู่ที่ช่องยู หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขับนะครับ ไปกดติดตามแม่ไปกดติดตามที่หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งสิบเอ็ดขับนะครับไลฟ์สดอยู่ในช่อง YouTube ครับ สามารถชมในระบบ เอช ดี ได้นะครับสำหรับไลฟ์สดนะครับระบบ Facebook ของคณะ อีกสองมือจังไดนะครับก็สามารถชมไลฟ์สดคืนนี้ได้ที่หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขับทางช่อง YouTube นะครับ มื้อนี้นำไหลไฟสว่างทางสะดวกงานเก็บบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเบิ่งหมอลำตลอดซอดแจ้งครับสำหรับแม่ซีซีเดินทางมานะครับบ้านนายาวตำบลบ้านโคกอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น เมืองเสียงคูณดอกแคนดินแดนหมอลำอยู่หลังทุ่งหน้ายางดีนะครับแต่ฮ้อนฮอนแม่ฮอนแคฮอนโพดโพบอกแตงโมบอกทุเรียน ขอบคุณค่ากาแฟห้าร้อยบาทจากคุณแม่อนุรักษ์ชัยเจ้าของทุเรียนหนึ่งร้อยไร่จันทบุรีครับแม่มีโชคลาภวาสนาเพิ่นโอนค่ามาไล่มาให้ ซื้อกาแฟห้าร้อยบาทขอบคุณนะครับ และก็เมื่อวานขอบคุณแม่เปียวทองนะครับร้อยบาทแล้วก็แม่ชวีอุดมศิลป์ดาวสิบดวงด้วยนะครับมื้อนี้สิมีคนทรงดาวทรงเดียนให้บ่นอสวัสดีแม่ทองเดินทางมาฮอดแล้วหลังจากมือเช้านี้นะครับทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอหนองจังหวัดนครสวรรค์สองร้อยกว่ากิโล นะครับเดินทางมาถึงหมดทุกคันแล้วนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยข้ามเขาภักดีชุมพลนะครับมาหนองบัวแดงหนองบัวละเหี่ยวมาทั้งนี้นะครับ โอ้ยมือนี้ขั้วใจเกินร้อยอยู่หนาเมนเผาศพนะครับ ผีกับมาล่ำอยู่คู่กันแม่บ่ต้องตื่นเต้นบ่ต้องตกใจตะกี้คอยยานอยู่ลืมยานผีเบิดแล้วสวัสดีสองร้อยเจ็ดท่านครับกดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วกดแชร์สองก็กดรูปนะครับนะครับบอลนก็สิได้เห็นว่าผู้ใด หญ้าหลายแท้เพิ่นว่า จังนี่ล่ะแม่นั่งบ่เจ็บดาก เอาผู้ใดขึ้นมาสีกไว้แท้วันน้ำแดงน้ำเขียว ใจมันเล็กปลาจีนแม่กนิษฐาย่าน้องไอครับ คือสีฮอนหลาย คุณพ่อเอี่ยมช่องไทยสงแม่วราพรฮอน ฮอนคักฮอนเนปั่นอยากแก่เสียแก่ผาแลนลงทงลงทาพี่น้อง กดติดตามแล้วครับบ่อนนมีลมอยู่บ่บ่อนนลมห่วยห่วย บ่ลมแห้งพ่อแต่ฮอนฮอนคักฮอนเนฮอนโพดโพบักแตงโมบักทุเรียนสวัสดีแม่สำคำมงคลแม่ทองดีแม่หมูมั่นคงนะครับแม่หวานน้อยด้วยครับขอบคุณรูปหัวใจจากแม่ปรางให้นะครับสวัสดีสองร้อยแปดสิบสองท่านเมื่อนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการสมโภชอยู่บ้านนายาวกับพิธียกฉัตร มณฑปหลวงปู่ นะครับเพิ่น มื่อนี้เป็นงานเก็บบัตรเด้อ